ก่อนอื่นก็ขออนุญาตสวัสดีนะครับท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดสุรินทร์ด้วยนะครับสวัสดีนะครับท่านมืดนะฮะขออนุญาตนะฮะแล้วก็สวัสดีนะครับขออนุญาตเรียกพี่ๆน้องๆแล้วกันเนาะนะฮะ
ครับ
วันนี้ยินดีนะครับแล้วก็ดีใจมากๆที่มีโอกาสได้มาสุรินทร์นะครับผมเชฟอินนะครับหลายๆท่านอาจจะรู้จักใน TikTok บ้างนะฮะ หรือว่า ในสื่อโซเชียลบ้างนะครับในนามของเชฟชุมชนก็ดีนะฮะก็วันนี้ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสมารังสรรค์นะครับ2เมนูจากวัตถุดิบคุณภาพ
ครับ อืม
ของจังหวัดของใช้คำว่าวัตถุดิบคุณภาพในแถบอีสานดีกว่าเพราะว่ามีดีหลายจังหวัดมากๆนะครับสำหรับเนื้อของเรานั่นเอง
อ่า ครับ อ๋อก็คือเนื้อวัตถุดิบหลักของเราก็คือจะเป็นเนื้อวากิว
ถูกต้องครับวันนี้ผมเลือกใช้เป็นเนื้อจริงๆ
ครับ
ผมเลือกใช้2ส่วนด้วยกันครับสำหรับเนื้อ
อ่า
นะฮะเริ่มต้นเนี่ยเป็นเนื้อส่วนที่ผมใช้คำว่าชอบมากที่สุด
ก็คือ
เนื้อน่องลาย
เนื้อน่องลาย
หลายๆคนเนี่ยอาจจะไม่ชอบถ้าเราทำไม่ดีเพราะว่ามันจะมีความเหนียวต้องบอกก่อนว่าเนื้อน่องลาย1ตัวจะมีแค่4เส้น
ครับ ทำไมครับทำไม อืม
เพราะว่าปกติเนื้อน่องลายเป็นส่วนที่เขามีเส้นเอ็นอยู่เนาะ
อ๋อ ครับ
ถ้าเราทำไม่ดีเนื้อเขาจะเหนียวนะฮะแต่ถ้าเราทำดีเมื่อไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยตัวเส้นเอ็นเขาจะมีความกรุบๆเล็กๆแล้วก็ค่อยๆละลายในปาก
อืม อ่า อ่ะตอนนี้
เริ่มเลยดีกว่า
ขั้นตอนแรก
จริงๆต้องบอกก่อนนะฮะว่าผมเตรียมหลายๆอย่างมาเรียบร้อยแล้วนะฮะก็ในส่วนของสันในเนี่ยผมทำสุกมาแล้วสำหรับใครที่ดูวันนี้แล้วอยากจะนำไปทำตามเนี่ยบอกก่อนนะครับสันในเนี่ยผมเอา
อ๋อ ครับ
pan sear ก่อนนะฮะ
แพนเซียคืออะไรฮะ
ไปจี่บนกระทะ
จีบนกระทะ
ไปจี่บนกระทะเสร็จเรียบร้อยให้เขาพอสุกนะครับจากนั้นก็เอามาหั่นเต๋านะครับเป็นไซส์เล็กๆแบบนี้นะครับแล้วก็เอามาคลุกเคล้ากับตัวของซาลซ่า
อ่า อ่า อื
เดี๋ยวแนะนำวัตถุดิบก่อนนะครับมีอะไรบ้างนะครับวันนี้นะครับจะมีแตงกวานะครับมีมะเขือเทศนะครับมี
ม ครับ
หอมแขกนะครับหรือว่าหอมแดงก็ได้นะฮะแล้วก็มี
ครับ
ผักชีนะครับส่วนเครื่องปรุงเนี่ยมีน้ำตาลมะนาวนะครับแล้วก็มีตัวของ โหระพาเป็นน้ำมันโหระพาที่ผมสกัดมา
อ่า อุ๊ย อันนี้วัตถุดิบก็คือเป็นอาหารอีสานเลยเหรอครับ
ใกล้ตัวเรา แม่นแล้ว
โอ
จัง้สันไหมเนาะ
ยเป็นตาแซ่บแหม
ครับผมนั่นแหละฮะผมเป็นคนใต้นะครับผมบอกไว้ก่อนผมเป็นคนใต้นะฮะใต้สุรินทร์มาหน่อยไม่ใช่นะฮะก็จริงๆต้องบอกก่อนว่าวัตถุดิบเนี่ยเป็นสิ่งที่เราหาได้ใกล้ๆตัวนะครับพยายามที่จะ
ครับ
mix ให้เราเขาเรียกว่าเข้าใจรสชาติเขาได้มากขึ้นนะฮะถัดมามีข้าวคั่วข้าวคั่วไม่มีเมนูถัดไปนะฮะมีน้ำตาลมะนาวนะฮะแล้วก็จะมีตัวของน้ำปลาเล็กน้อยนะฮะเพิ่มมายองเนสเข้ามานิดนึงแล้วก็มีน้ำมันโหระพานั่นเองนะฮะเริ่มเลยดีกว่า
ครับ อ๋อ ครับ อืม ครับ อันเริ่มเลยครับอ่ะระหว่างนี้นะครับเชฟก็คงจะไม่ได้จับไมค์นะฮะเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะใช้ความรู้ของผมอันน้อยนิดเนี่ยผมจะบรรยายสิ่งที่ผมเห็นไปเรื่อยๆนะครับผมนี่ขั้นตอนแรก น้ำตาลก่อนนะครับน้ำตาลลงไปเลยน้ำตาลนี้ต้องจำเป็นน้ำตาลทรายขาวไหมครับ ไม่ซีเรียสได้หมดเลยแดงก็ได้ขาวก็ได้นะครับผมอ่ะใส่ลงไปพอประมาณอันนี้ก็คืออยู่ที่ความชอบของรสชาติของตัวเองเลยนะฮะ
มะนาวครับ
มะนาวนะครับอันนี้เป็นมะนาวสด
มะนาวสด
มะนาวสดนะครับผมเทียมได้ไหมไม่ได้
มันไม่หอม
มันไม่หอมต้องสดเท่านั้นนะครับผมใครอยากชมใกล้ๆเนี่ยนะผมขออนุญาตเชิญขึ้นมาบนเวทีอันนี้ก็คือเดี๋ยวคนให้มันเข้ากันก่อน น้ำตาลมะนาวน้ำปลา
น้ำปลาคล้ายๆกับน้ำจิ้มซีฟู้ดเลยตามกัน
สามรส
อัตราส่วน 221 น้ำปลา 2 มะนาว 2 น้ำตาล 1 ส่วน เปรี้ยวเค็มหวานตามๆกันนะฮะ ถัดมาครับผมจะเพิ่มตัวของมายองเนสเข้ามานะครับ เพิ่มความ creamy นะครับให้กับตัวนี้นิดนึงนะครับ ซึ่งตัวของมายองเนสเนี่ยจะมีตัวของ oil หรือว่าน้ำมันอยู่นะฮะเขาจะทำหน้าที่ในการเคลือบผิวตัวของเนื้อเมื่อเราไปคลุกเคล้านั่นเองนะครับ
อืม อ
มายอืงเนสนะครับประมาณสัก1ช้อนโต๊ะนะครับผม
ม ครับ
โอเค มันจะมีความแตกตัวกันนิดนึงนะครับ เพราะว่ามันเป็นน้ำมันกับน้ำเนาะมัน
อ่าใช่ โอ้ครับ
ให้เราเอาใบโหระพาเนี่ยเด็ดมาได้เลยนะครับใช้ได้หมดเลยใช้ใบโหระพาจากนั้นนำไปทอดกรอบในน้ำมันน้อยๆ
อ่า อ่า
อีกที่หนึ่งให้เตรียมน้ำมันเป็นพวก olive oil ก็ได้หรือว่าเป็นน้ำมันกาโนล่าก็ได้ไปแช่เย็นจัดๆแล้วก็เอาตัวของใบโหระพาไปทอดกรอบ
ครับ อืม ครับ อ่า
ทอดเสร็จปุ๊บเห็นกรอบปุ๊บตักขึ้นแล้วช็อกน้ำมันเย็น
โอ
มันจะได้ก้ลิ่นความหอมของน้ำมันโหระพานั่นเอง
เชฟอีบอกว่าไม่ยากนะถ้าที่ผมฟังเมื่อกี้เนี่ยผมยังจับใจความไม่ได้เลย
ไม่ยากไม่ยากไม่ยาก
ผมงงตั้งแต่ไปนอกเย็นนอกอะไรแล้ว
อะไร
แต่ว่าถ้าเกิดใครที่เป็นเชฟอยู่แล้วก็คือฟังก็น่าจะรู้เรื่องตามนะครับ อ่า นี่นะก็จะมีการชิมก่อนเล็กน้อยคือรสชาติตอนนี้จะเป็นยังไงครับเชฟครับ
เปรี้ยวหวาน
เปรี้ยวหวาน
รสชาติเปรี้ยวหวานแล้วก็จะมีafter taste แบบกลิ่นหอมละมุนละมุนของน้ำมันโหระพา
โอ้ นี่อ่ะถ้าใครชอบหวานชอบเค็มก็เติมลงไปได้ตามใจชอบนะครับผมเพื่อรสชาติที่จัดจ้านนะครับผมตามไลฟ์สไตล์ของตัวเอง
เมนูแรกจะสดชื่นหน่อย
เมนูแรกเชฟบอกว่าจะเน้นความสดชื่นนะครับแล้วเมนูที่สองล่ะฮะ
ที่สองจะเข้มข้นแล้วก็นัวนิดนึง
อ๋อ
เดี๋ยวเราใส่ตัวของเนื้อสันในไปเลยได้เลย
ได้ครับผม นี่ใส่เนื้อลงไปแล้วเรียบร้อย
แล้วก็ได้เลยครับเครื่องของเขาฮะ
แล้วก็พวกเครื่องนะครับ
มีใช่ครับมีหอมแขกแตงกวานะครับที่ผมเต๋าไว้เรียบร้อยแล้ว
มีหอม อืม
นะฮะ
อันนี้คือจำเป็นต้องหั่นเต๋าแบบเล็กๆแบบนี้เลยไหมครับ
ถูกต้องครับจริงๆการหั่นเต่าเนี้ยมันเป็นเทคนิคนึงในการทำซาลซ่ามันจะต้องหั่นให้
อ๋อ อืม
วัตถุดิบเนี่ยใกล้เคียงกันทั้งหมดนะฮะ
อ๋อครับครับ
วันนี้เรามีเสิร์ฟด้วยนะครับด้านขวากำลังเตรียมให้อยู่นะฮะ
เอาละวันนี้ทุกท่านจะได้ทานนะครับสำหรับเมนูนี้ชื่อเมนูอะไรนะครับ
ซาลซ่าสันในเนื้อครับ
ซาลซ่าสันในเนื้ออ้าวเมนูแรกของเชฟอิน ชิมแล้วครับ โอเคแล้วเชฟบอกโอเคแล้วครับผม
เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง
<laughs>
เสร็จเรียบร้อยแล้ว
ครับ
แค่นี้เลย เขาจะกินคู่กับตัวของแผ่นตอร์ติยาทอดกรอบ วันนี้ผมปรับนิดนึงแผ่นตอร์ติยาง่ายๆเหมือนเอาข้าวโพดไปบดแล้วมาทอดกรอบๆอะฮะนึกอย่างนั้นเลยแต่วันนี้เราปรับนิดนึงผมทำเป็นทิวคล้ายๆกับแป้งคุกกี้นะครับบางๆเนาะแล้วก็เอาไปอบนะครับให้ได้เป็นลายแบบนี้นะฮะ
ครับ อุ้ยลายสวยมากครับ
เป็นลายแบบนี้นะครับเป็นแผ่นตอร์ติยาเดี๋ยวเราจะมาจัดเสิร์ฟนะครับเพื่อทำให้เขาเรียกว่าสร้างมูลค่าให้กับเมนูของเราในวันนี้กันเดี๋ยวขออนุญาตจัดเสิร์ฟดีกว่า
เพิ่มความสวยงามใช่ไหมครับผมอ่ะโอเคเมนูแรกนะครับผมก็เชฟอินเนี่ยจะเริ่มจัดจานแล้ว นะครับแต่ว่าถ้าเกิดใครอยากทานนะ <laughs> นี่ผู้ช่วยของเชฟครับกำลังเตรียมแล้วครับวันนี้ได้ทานกันแน่นอนฮะย้ำนะครับว่า100เสิร์ฟเท่านั้น2เมนูเนี่ยรวมกัน100เสิร์ฟใช่ไหมฮะ อย่างละ100เสิร์ฟครับคุณผู้ชม เอาละนะครับดูจากจำนวนคนแล้วก็ได้ลุ้นนะน่าจะได้ทานด้วยกันทุกคนนะครับ แล้วตอนนี้เชฟกำลังจัดจานอุ้ยจะต้องมีเขาเรียกว่าอะไรนะมีแป้นพิมพ์ด้วยมีพิมพ์นะครับ นี่ แล้วก็ เติมน้ำ ซอสลงไปนิดนึงนะครับเพื่อ รสชาติที่จัดจ้านเข้มข้นนะครับ อุ้ยแล้วก็มีการโรยน้ำมันโหระพา โอ้โหน่าทานครับคุณผู้ชม โอ้ย พริกชี้ฟ้าแดงซอยนะครับผมวางคู่กับโหระพาใบเล็กๆ
เป็นดอกไม้ทานได้นะฮะอันนี้เป็น edible flower ใช่ฮะเป็นดอกผีเสื้อครับ
ดอกไม้ทาน ได้ โอ้โหคุณผู้ชมครับ หน้าตาแบบน่าทานมาก <laughs> ตอนนี้คุณผู้ชมบอก นะต่อให้ทานขนาดไหนตอนนี้คุณผู้ชมต้องมูฟก่อนอ่ะนะเดี๋ยวรอให้มันหนักๆกว่านี้เดี๋ยวค่อยมูฟพร้อมๆกัน
โอเค
เสร็จเรียบร้อยแล้วครับ
เสร็จเรียบร้อยครับสำหรับเมนูแรกของเรานะครับซาลซ่าสันในเนื้อนั่นเองนะครับ
ครับ
เดี๋ยวเราไปต่อกันเลยผมว่าฝนน่าจะยังไหวอยู่นะฮะ
อ่ะไปครับผม
โอเค